แล้วสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้พี่ฟุกได้ฝากอะไรถึงนักลงทุนรุ่นใหม่หรือว่านิวเจนที่อยากจะเริ่มต้นลงทุนมีอะไรอยากฝากไหมคะจริงๆแล้วก็คืออย่างที่บอกนะครับก็ความรู้สําคัญแล้วก็ความชอบจะทําให้เรารู้มากขึ้นอดังนั้นแล้วก็สาคัญที่สุดสําหรับผมคือมันอาจจะไม่ใช่วิธีลงทุนที่ดีที่สุดสําหรับคนที่อยากจะรวยเร็วคแต่การกระจายความเสี่ยงสําคัญมากสําหรับคนที่มีประสบการณ์แล้ว <laughs> จากประสบการณ์โดยตรงจากประสบการณ์โดยตรงก็คืออยากให้ don't put all your eggs in one basket เพราะว่า yes you can get rich very quick แต่ but also can get poor very fast as well ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็คือต้องแบบเขาเรียกมีการวางแผนแะ้วกันเนาะเรื่องของการทำอะไรการลงทุนทุกอย่างก็คืออย่าไปเอาอินทั้งหมดอย่าไปเอาอินทั้งหมดแล้วก็พยายามกระจายกระจายความเสี่ยงใช่เพราะว่า ธุรกิจแต่ละอันน่ะมันจะมีช่วงไซคลของมันแล้วก็มันก็เป็นปีๆแล้วปีนี้อันนี้มาปีนี้อันนี้ไม่มามันก็จะไม่มามันไม่ใช่แค่บางปีต่อปีนะครับบางที4ี่ปีมาทีหนึ่งใช่ไอ้อย่างเช่นคริปโตถูกต้องค่ะอย่างเช่นสมมตินาฬิกานาฬิกาก็มีไซคลของมันที่อยู่ดีๆไซคลตอนนี้นาฬิกาโอ้โหรุ่นเดียวกันขึ้นมาแพงขึ้น4ี่อร์เซอะไรแบบนี้คือทุกอย่างมีไซคลครับดังนั้นอย่าไปออินในด้านใดด้านหนึ่งยกเว้นว่าคุณเป็นเซียนด้านนั้นเช่น สมมติคุณเป็นเซียนพระเขาเข้เขาใจได้คุณก็คุณก็ต้องเล่นคุณเป็นเจ้าของร้านนาฬิกาโอเคอันนั้นเข้าใจแต่ถ้าคุณเป็นอ,อ,อย่างผมก็คือเป็นคนที่ก็ชอบทุกอย่าง <laughs> ก็ควรจะกระจายทุกอย่าง <laughs> กระจายความเสี่ยงนะคะ <laughs> วันนี้ต้องขอบคุณพี่ฟุกมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้อินสปายนะคะสำหรับคุณผู้ชมแล้วก็รวมถึงนิวเจนที่เป็นนักลงทุนค่ะ